ครับ ก็ Happy Birthday เอ้ย Happy Birthday อะไรวะ ก็ ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่วันนี้มาหากันนะครับ ผมวันนี้ไม่ไม่ไปทำอะไรกันที่บ้านกันแล้วครับ โอเค ยินดีมากครับยินดีมากครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่วันนี้มาให้กำลังใจกันนะครับ ผมขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆครับ ผมก็เดี๋ยวรออีเวนต์หน้านะครับ ซึ่งไม่ ไม่รู้อ่ะ เป็น inter fan ไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่ใช่ช่วงช่วงนี้บินบ่อยครับ ก็นั่นแหละครับอาจจะเป็นงานที่ งานปิดหรืองานต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ผมยังไงก็ เป็นเด็กดีกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม กลับบ้านดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันงานหน้าครับผม เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ กลับบ้านดีๆครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ เดี๋ยวเราก็ไปดูไลฟ์ช่วงที่ลูกปิด save save ทุกครั้งเลย หนูก็ดูช่วงที่เขาปิดตลอด